สวัสดีครับผม พ้อกับผมบ่าวสิงห์ หนองหมื่นครับผม มื้อนี้เลิกงานมา ใส่เบ็ดไว้ บ่ได้ไปเบิ่งสองมื้อแล้ว แต่ผ่านต้นทุเรียนมา ก็เลยถ่ายเบิ่งครับ ว่าลูกใหญ่ส่ำใดแล้วครับ นี่ ใหญ่ ใหญ่บ่ครับ ใหญ่ยังครับ อีก 20 กว่ามื้อก็ได้ตัดแล้วครับ 20 มื้อก็ตัด ตัด ตัด ตัดแล้วครับผม นี่ต้นนี้ครับ ครับผม เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งครับ เบิ่งต้นอื่นต้นหยังครับผม ต้นนี้ก็ใหญ่แล้วครับ นี่ก็ 2 โล สิ 3 โลแล้วครับ สิ 3 โลกว่าแล้วครับ เบิ่งต้นนี้ไปก่อนครับ ไปเบิ่งต้นอื่นครับผม โอ้ย สั่นๆ ครับผม นี่อีกต้นหนึ่งครับผม ลูกโตแล้ว จู ใหญ่แล้วครับ สิ 2 โลกว่าแล้วครับ โอ้ แสง เออ เห็นแล้วครับผม นี่ครับผม ไปเบิ่งอีกต้นต่อไปครับผม นี่ก็อีกต้นหนึ่งครับข้างๆ ครับ ครับผม นี่ก็อีกต้นหนึ่งครับผม โอ้ ใหญ่แล้ว ใหญ่แล้วครับผม นี่อีกต้นหนึ่งครับ ต้นทุเรียนครับ บ่แม่นต้นหนึ่งครับ ลูกโตแล้ว ไปดูต้นต่อไปครับ มาเอาต้นข้างๆ นี่แหละครับ โอ้ โอ้ หน่วยหุ่นครับ โอ้ บักใหญ่เลยครับ โอ้ ดีนะ ง่ามันยังทนครับ สี่ลูก โอ้ นี่ง่านี่จักลูก ง่าเดียวนี่ครับ โอ้ เดี๋ยว 20 กว่ามื้อก็ได้ตัดแล้วครับผม 20 กว่าวันก็ได้ตัดแล้ว โอ้ย โอ้ย ครับผม ไปเบิ่งต้นต่อไปครับ นี่ก็อีกต้นทุเรียนอีกหนึ่งต้นครับ นี่อีกหนึ่งต้น โอ้ พากันโตๆ กันแล้วครับ นี่ก็อีกต้นหนึ่งครับ ที่เรียบร้อยครับผม ลูกนี่เต็มต้นครับ พอลูกใหญ่ขึ้นมาเนี่ย เรียบร้อยครับ เบิ่งเถอะ โยงทุเรียน เรียบร้อยครับ ตายเรียบร้อยครับผม ร่วงมาข้างล่างเนี่ย ตายครับ ร่วงเบิดครับ นี่แหละครับ ทุเรียนมันดูแลยากก็แบบนี้แหละครับ เรียบร้อย ตายไปแล้วหนึ่ง โอ้ สวนนี่ตายหลายแล้วครับ เกือบ 20 ต้นแล้วครับผม นี่ก็อีกต้นหนึ่งครับ นี่ก็ โอ้ ลูกนี้ลูกใหญ่ครับ เกือบ 4 โลกว่าแล้วครับ 4 โลกว่าแล้ว ประมาณ 4 โลกว่าครับ ลูกนี้นะครับ ไปอีกต้นหนึ่งก็ได้ นี่ต้นสูงครับ ต้นอายุประมาณ 20 กว่า 25 ปีครับ ยี่นี้ออกลูกให้ครับ โอ้ แสงเนาะครับ ครับผม แต่ต้นหนึ่งครับผม ตัวนี้เป็นสายพันธุ์กบครับ ทุเรียนกบ อยู่ในสวนมีอยู่ต้นเดียวครับ ทุเรียนกบ อบ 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 ขำๆ ครับ ทุเรียนกบครับ โอ้ ลูกใหญ่แล้วครับ โอ้ นี่ตัวนี้ ตัวนี้ ทุเรียนกบครับผม ไปเบิ่งต้นต่อไปครับ นี่อีกต้นทุเรียนอีกหนึ่งต้นครับ อยู่ข้างๆ กับต้นอายุ 20 กว่าปีครับ นี่ครับ โอ้ ใบก็บ่มีครับ <laughs> ดีบ่มีใบ จะได้แนมเห็นหน่วยง่ายๆ นะครับ ครับผม นี่ก็ต้นทุเรียนอีกต้นหนึ่ง ที่เรียบร้อยเหมือนกันครับ โอ้ ลูกดกขนาดครับ แต่เรียบร้อยครับผม นี่นะ มันร่วงมาข้างล่างครับ ร่วงมาข้างล่างแล้วก็แตกครับ ร่วงมาข้างล่างก็แตก เออ ร่วงมาข้างล่างก็แตกเบิดครับ กำลังสิเป็นเนื้อเป็นหนังเนี่ยครับ โอ้ย นี่ มันยังกินได้อยู่ครับนี่ โอ้ย หนาม นี่ โอ้ กินบ่ได้แล้วนี่ เน่าแล้วครับ ตั้งแต่มันตกลงมา ถ้ามันแตกใหม่ๆ กินได้อยู่ครับ แต่เราจะไม่กินครับ มันร่วงแล้ว มันเน่าแล้ว ครับผม โอ้ ต้นนี้ก็อายุ 20 กว่าปีคือกันครับ เรียบร้อยไปอีกหนึ่งต้น นี่ก็อีกต้นหนึ่ง อายุ 20 กว่าเหมือนกัน โอ้ แสงครับ โอ้ โอ้ โอ้ย สะดุดขาเจ้าของ คาแต่เบิ่งข้างบน ครับผม ลูกโตแล้ว ลูกต่ำๆ ก็มีครับ ลูกต่ำ โอ้ ไปจับบ่หันครับ กินทุเรียนติดมือเลยครับ ลูกต่ำๆ ก็มีครับ โอ้ โอ้ ลูกสิตัดแล้วยังมีดอกอีกครับ ดู ดอกสวยบ่ครับ ดอกทุเรียน ดอกทุเรียน ที่เฮาบ่ออกครับ เพราะว่างานี่บ่มีหน่วยครับ ก็เลยปล่อยให้มันอยู่ครับ นี่ ครับผม เอา คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ครับผม เอาไว้คลิปหน้า เดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งใหม่ครับว่าสิตัดได้อีก 20 กว่ามื้อก็สิตัดแล้วครับผม ครับ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะครับ ไว้พบกันคลิปหน้าครับผม จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม บ่าวสิงห์หนองหมื่นได้เด้อครับผม สวัสดีครับ